สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเพื่อนสมาชิกเพจข่าวสารอำเภอบ้านค่ายนะคะ
ครับ สวัสดีทุกท่านนะฮะ สวัสดีสมาชิกเพจด้วยนะครับ วันนี้เราสองคนนะฮะมานั่งอยู่ที่
ค่ะ โคกหนองนาโมเดล
โคกหนอง
โคกหนองนาโมเดล หมู่สอง
โคกหนอง หมู่สอง
หมู่สองตำบลชากบก
อืมตำบลชากบกนะครับ
อ่านะคะ นะคะ
วันนี้เราก็
เปลี่ยนบรรยากาศบ้างเนาะ
เนาะ
แอด
มานั่งพักผ่อนช่วงเย็นๆนะครับ
ช่วงเย็นๆนะคะ
วันนี้เราก็
บรรยากาศดี
มานั่งพักผ่อนช่วงเย็นๆบรรยากาศดีนะฮะบรรยากาศลมเย็นๆนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาพักผ่อนกันได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้นะฮะเราก็วันนี้แอดมินโยก็ได้เข้ามาหาพี่นายิกาแล้วก็ได้ชวนกันมานั่งคุยแล้วก็หลายคนสอบถามเข้ามานะครับนะฮะเรื่องของผลิตภัณฑ์ที่พี่นายิกาเนี่ยทำอยู่นะตอนเนี้ยนะครับหลายคนสอบถามเข้ามาเยอะมากนะครับว่าเอ๊ะเออ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ที่กำลังทำอยู่ แล้วก็กำลังขายดิบขายดีเลยทีเดียว
ค่ะ
วันนี้แอดมินโยก็ถือโอกาสเนี้ยแหละนะครับว่าจะมาสอบถามแล้วก็จะมาหาคำตอบให้แล้วกันว่าเอ่อผลิตภัณฑ์เนี้ยคือผลิตภัณฑ์อะไรแล้วมาจากไหนแนวคิดมาจากไหนแล้วก็เอ่อทุกสิ่งทุกอย่างเลยแล้วกันนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เริ่มต้นเลยแล้วกันนะครับเอ่อผมอยากสอบถามพี่นายิกานะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์
ค่ะ ค่ะ
อยากสอบถามว่าผลิตภัณฑ์ที่ผมพูดถึงเนี่ยคืออะไรก่อน
เอ่อ ก่อนอื่นนะคะ
ครับ
จะต้องบอกว่า เอ่อ งานใหม่ งานใหม่ของพี่นายิกาเลยนะคะนอกเหนือจากงานประจำ
ครับ อืม
ก็คือการทำน้ำพริกแกงนะคะ
น้ำพริกแกง
น้ำพริกแกง
น้ำพริกแกงแล้วแนวคิดในการทำน้ำพริกแกงเนี่ยพี่นายิกาได้มายังไงอ่ะก็ในเมื่อในเมื่อเป็นที่แรกก็เป็นนักข่าวเป็นนักถ่ายรูป
ค่ะ ก็ ก็ ค่ะ
เออ
แล้วก็เป็นช่างตัดผมด้วยนะคะเป็นมีงานประจำก็คืออย่างนี้นะคะ
เออเป็นช่างตัดผมอีก ใช่
การทำน้ำพริกแกงเนี่ย ก็ไม่ได้ตั้งใจจะทำขาย คือ
อืม
น้องชายนะคะ กลับจากโคราชบอกเจ๊
หือ
ทำน้ำพริกแกงแบบแมะให้กินหน่อย
แมะ
แมะนี่คือแม่คนระยอง
อ่าอ่า
คน
ภาษาระยองเออ
คนระยองจะรู้ ภาษาระยองนะคะ
เออ
ก็จะเรียกแมะ
เออ
เออเราก็เอ๊ะเอาแม่ก็ทำยังไงวะตอนเราตอนแม่อยู่เนี่ยเราไม่เคยได้เรียนรู้
อืม อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าแม่ก็ทำน้ำพริกแกงอะไร
อ่า
ทำยังไง
เออ
นะคะ แต่ว่าแม่ก็ทำอร่อยมากนะคะ
เออ
ก็เลยไปปรึกษาพี่สาว พี่สาวเอ่อเป็นญาติกันลูกพี่ลูกน้องเจ๊ห่านนะคะ
อ๋อ อ่าอ่าอ่า อ๋อ
ก็ถามก็ถามเจ๊ห่านว่า
อืม
เจ๊น้ำพริกแกงเนี่ยเขาทำยังไง
อืม
แกก็สอนนะคะ ตอนแรกก็ทำสามกิโลก่อน
อืม
ทำทำสามกิโลก่อน ซึ่งตำมือ
อืม
<laughs> ตำมือ น้องชายต้องการสามกิโลเพื่อจะเอาไปกินที่ที่ที่โคราชต่างจังหวัดนะคะน้องชายเอาไปนะคะ
คือ โคราช อ๋อ อ๋อ
ปรากฏว่าพอไม่กี่วันน้องชายก็โทรกลับมาอีกว่า
อืม
เจ๊มันไม่พอกิน เพราะมันอร่อย
อ๋อก็คือเริ่มต้นก็คือ
ค่ะ
เอ่อ มาจากน้องชายนี่แหละ
ใช่ค่ะ
อยากกิน
อยากกินน้ำพริกแกง
น้ำพริกแกงสูตรแมะ
สูตรแมะ <chuckles>
สูตรแมะก็คือสูตรของแม่แม่ของแม่เรานี่แหละ
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เคยทำให้เรากิน
ใช่ๆ
เจ้ทำน้ำแกง
ใช่
เอ่อ พริกแกงสูตรแมะให้กินหน่อย
ใช่ <chuckles> แต่เรา
ไอ้เจ้ไอ้เจ้ก็คือ
ไม่เคยเรียนรู้
ไม่รู้ก็เลยไปถาม ถามใครนะ
ถามลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องก็เลยได้สูตรมา
อาพี่สาวอา เขาก็ให้สูตรมา
อืม ก็เลยทำไปสามโล
เขาก็สอน เขาสอน
อ๋อสอนสอน
อาทำไปสาม โลก่อนแล้วก็
นู่นนี่นั่น อืม
ตำ
ตำไปสามโล
ตำให้น้อง อา
อ่า
ใส่กระปุก ไม่ใช่กระปุกอย่างงี้นะ กระปุกเป็นกระปุกกะปิอะ
ฮะ
ฝาแดง ๆ ใส่ให้น้องเอาไปกิน
อ๋อ ที่กับ
<chuckles>
อ๋อ
เอาไปกินแล้วปรากฏ
สามโล
อา สาม โล ปรากฏว่าโทรมาบอก
อ่า
"เจ๊ หนู ต้องให้เจ๊ทำอีก
อืม
เพราะว่ามันอร่อย ก็แจกให้เพื่อน ๆ กิน คราวเนี้ยเจ๊ต้องขาย" อา คราวเนี้ยเจ๊ทำ
คือ
ทำแจกไม่ได้แล้ว เจ๊ต้องขาย ก็เลยทำ ทำขาย ก็คือเพิ่มจาก สาม กิโลเป็น เจ็ด กิโล
เดี๋ยว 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 จากจุดจากน้องที่อยู่โคราช
ค่ะ ใช่ค่ะ
กับจุดที่ขายเนี่ย
ค่ะ
มันมา มันมาแยกกับกินกับขายตรงไหนอะ
ก็มันต้องลงทุนไง
ก็ ก็รู้
มันอาลงทุน
รู้ใครใครคนบอกว่าขายอะ
น้องชายบอก "เจ๊ต้องทำขายแล้วล่ะต่อไปเนี้ยน้ำพริกแกง" ใช่
บอกเราอะนะคือมันอร่อยอย่างนี้ต้องทำขายแล้วอ๋อ
ก็ต้องต้องทำขาย พ เพราะมันอร่อยมาก เพราะมันเป็นน้ำพริกแกงบ้าน
อืม
ๆ
อ่า
นะคะ เป็นสูตรของ ของบ้านเราเลย
อ่า แล้วเราจากนั้นน่ะ
จากนั้นเราก็ทำให้น้องอีก ทำให้น้องเป็น
อ่า
เป็น สาม โล เป็น เจ็ด โล
อ่า
อา เจ็ด โล แล้วก็
ครับ
ส่ง ส่ง ส่งพัสดุไปให้น้องที่โคราชเขาเป็นคนเสียค่าส่งอะไรเองหมด
อืม อืม
เขาเอาไปเนี่ย เขาเอาไปขายด้วยเหมือนกัน เขาเอาไปขายให้
อ๋อ
คือเพื่อน ๆ จะถาม "อุ๊ย อร่อยมากเลยน้ำพริกแกงอะ อ อร่อยอะเอามาจากไหน?"
อ๋อ
ก็บอกเอามาจากระยอง พี่สาวทำ
อ๋อ
คนนั้นก็สั่ง คนนี้ก็สั่ง คนนี้ก็สั่ง อะไรอย่างเงี้ย ก็เพิ่มขึ้นเรื่อย
อ๋อ ๆ ๆ
ๆ นะคะ
อ๋อ ก็คือ
อืม
ปากต่อปาก
ปากปากต่อปาก
คือของเนี่ยถ้าไม่อร่อยเนี่ย ก็จะไม่มีคำปากต่อปากหรอก
ใช่ใช่
ก็คือกินแล้วก็คือเงียบ
ค่ะ
ถูกไหม ถ้าเราซื้ออะไรมาจากตลาดหรืออะไรเงี้ย
ใช่
หรือว่าถ้าไม่อร่อยเนี่ย เราก็จะไม่พูดไม่ต่อให้อะไรให้
ใช่ ใช่ ๆ
แต่ถ้ามันอร่อยมันมีเอกลักษณ์ประจำตัวของมันเนี่ย มันคือคำพูดต่อปากต่อปากจะบอกกันไป
ใช่ ใช่
ทีนี้จากสามโลเป็นเจ็ดโลก็ขายได้อีก
เป็นเจ็ดโล ก็ขายได้จนขายได้หมดภายในคือ
ขายได้ อืม
คือเราส่งไปทั้งหมดอะ ก็ ก็ขายได้หมด
หมดอีก
นะคะ เพื่อน ๆ เพื่อน ๆ เขาเยอะด้วยไง
เออ
อา
อ่ะ แล้วทีนี้
แล้วทีนี้ก็น้องเขาก็บอกว่า "เจ๊ต้องทำอีก
ทำอีก
ต้องทำ อีก เป็น สิบ กว่าโล ต้องประมาณอีก สิบสอง โล" เราก็ทำอีก
โอ้
สิบสอง โล โอ้เรื่องใหญ่เลยทีนี้
อันนี้อันนี้ อันนี้จากโคราชอย่างเดียว
ค่ะโคราชอย่างเดียวโคราชอย่างเดียว
ที่โคราชอย่างเดียว ยังไม่ได้พูดถึงระยองเลยนะ
ยังไม่ได้ <chuckles> ยังไม่ได้พูดถึง
อืม
บริเวณบ้านค่ายหรือว่าแถวนี้นะคะ
อืมอืมอืม อือหือ
ก็ปรากฏว่าเราก็
อืม
คิดถึงเรื่องวัตถุดิบ
อ่า ทีนี้ผมจะถามเรื่องวัตถุดิบแล้ว
อา
เนี่ยนะ เดี๋ยวผมก่อนจะไปถึงเรื่องวัตถุดิบ ผมถามก่อน
อา
ในเนี้ย เท่าที่นี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ
ค่ะ ค่ะ อันนี้เพิ่งทำเมื่อ
เอางี้แล้วกัน
เมื่อวาน
เมื่อวานนะ
ค่ะ เมื่อวาน
เนี่ยผมเปิดอยู่เนี้ยระยะเกือบฟุตหนึ่งนะ
หอมไหม?
หอม
<chuckles> หอมมาก
หอมมากๆ ใครที่สมาชิกที่สั่งไปทานแล้วนะ
<chuckles> ค่ะ
จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยหอมมากๆหอมเครื่องแกงมากๆ
หอม หอม หหอม ค่ะ
ถามว่าวัตถุดิบ ที่เราใช้เนี่ยมีทั้งหมด และใส่อะไรบ้าง
มันมีทั้งหมด สิบหก อย่างอะค่ะ
สิบหกอย่างเลย
แต่เน้นเลยนะคะ เรื่องกะปิ
อืม
ต้องใช้กะปิอย่างดี
อ้าว กะปิต้องอย่างดีเลย
อ่าต้องอย่างดีค่ะ ก็ค่อนข้างค่อนข้างแพงหน่อยนะคะ
อืม อืม
กะปินี่ใช้อย่างดีเลย ช่วงหลังพี่จะสั่งกะปิมาประมาณ สิบห้า กิโลมาสต็อกไว้ อ่าพี่จะสต็อกไว้เลยนะคะ
อ๋อ แล้วต้องเป็นกะปิอย่างดีเลย
กะปิต้อง ต้องเน้นกะปิค่ะ
กะปิ กะปิต้องอย่างดี
ต้องอย่างดี
แล้ว เอ่อ วัตถุดิบหรือว่าสมุนไพร
ค่ะ
ทั้งหมดต้องประมาณสิบหกชนิด
สิบหกอย่างค่ะสิบหกอย่าง
สิบหกอย่างทุกครั้ง
ทุกครั้งแล้วก็
จะต้องสิบหก อย่างทุกครั้ง
ใช่ แล้วก็ต้องมีการไม่ได้
ขาดหายอะไรไปสักอย่างหนึ่ง ไม่ได้
ต้องชั่งตวงวัด
ชั่งตวงวัด
ต้องชั่งให้เท่ากันทุกครั้ง อ่าต้อง
อ๋ออันนี้ อันนี้คือเป็นสูตรเลย
ต้องชั่งอ่า ชั่งตวง สูตรชั่งตวงวัดนะคะ
อืม
นะคะ แล้วเรื่องวัตถุดิบก็จริงๆแล้วพี่จะเอาในเนี้ย
อืมๆ อืม
ในโคกหนองนาเนี่ย
เออ จะกำลังจะถามว่า
อ่า
วัตถุดิบที่เราได้มาเนี่ย
ค่ะ
แรกๆเนี่ย เราเข้าใจว่าเราได้มาจากไหนอะ
ก็แรกๆอ่ะ ที่ทำแรกๆอ่ะสามโล
สามโลเจ็ดโล สิบสองโล
สามโลเนี่ยพี่จะเข้ามาขุดใน ในนี้
ในนี้นะ
มา มัน ในนี้มีทุกอย่างเลย
นี่นะ
ในโคกหนองนาเนี่ยมีทุกอย่างเลย เพราะน้องชาย
เออ
น้องชายเนี่ยเป็นลูกพี่ลูกน้องกัน เจ้าของสวนโคกหนองนาเนี่ย
อืมเขาก็ปลูกไว้เออ
เขาก็จะปลูกไว้ให้เขาบอกเจ๊
ๆๆอา
เจ๊มาขุดไปได้เลย
เออ
ก็มาขุดแค่สองรอบ
ตอนนี้คือพี่ เอ่อ หมดเลย เตียนเลย
ก็ ก็ยังมีอยู่นะ แต่ว่าเราไม่มีเวลาทำด้วย
<laughs> เออ เออ
ด้วย ด้วยสาเหตุที่ว่าเราต้องทำงานประจำด้วย
เออ อืม ๆ
นะคะ ก็เลยช่วงหลังมา ช่วงแรกอะเราขุดเอง ทำเอง
อืม
ล้างเองหมดเลย
อือ ๆ ๆ
ข่าเข่อเนี่ยเราฉีดน้ำล้างต้องสะอาดอ่า
เออ ๆ ๆสอา
ต้องสะอาด
อา นี
ต้องเน้น
่ๆๆๆสำคัญเลย
เน้นเรื่องความสะอาดมาก ค่ะ
นอกจากอร่อยแล้ว
ค่ะ
ของกินเนี่ยต้องสะอาดถูกหลักอนามัย
ต้องสะอาด ค่ะ
นะ
ข่าเนี่ยพี่จะล้างทุกหัว พี่จะฉีดน้ำล้าง
อืม
ทุกหัว จนกระทั่งชั่งจน
เนี่ย บอกให้เนี่ย ของกินเนี่ยนะสมมุติว่าถ้ากินไปแล้วนะ
กระบวนการ
ไปเจอกรวดเจอทรายนะ
ใช
เพราะว่าอะไร
่
ข่าตะไคร้หรืออะไรล่ะ
ใช่
มีอะไรที่มันอยู่ในใต้ดินน่ะ ถ้าเกิดคนทำไม่สะอาดอะนะ
ใช่ ถูก
แล้วไปกินเจอเม็ดกรวดเม็ดทรายเนี่ยมันจะเสียอรรถรสมากเลย
นั่นน่ะพี่พี่จะกลัวมาก พี่จะกลัวแบบนั้นมาก
เออ นี่
พี่จะเน้น
ไม่ ไม่เคยเจอเลย
อืม
ผมซื้อไปกินหลายรอบแล้ว
ใช่ ใช่
อา
และทีนี้ก็
ความสะอาด
อ่า ช่วงหลังเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาขุดเองหาเองได้ เพราะว่า
เออ
เวลามันจำกัด
อืม
อืม พี่ก็เลยสั่ง สั่งให้ชาวบ้านแถวเนี้ย เพราะพี่รู้ไงว่าบ้านไหนมีวัตถุดิบที่แก่นะต้องแก่จัดด้วยนะ
อ๋อ
ต้องแก่จัด
คือ ชาวบ้านเนี่ยก็คือพี่นายิกาเนี่ยก็รู้อยู่แล้วล่ะ
อ่า
เพราะว่าเป็นคนในหมู่บ้าน
ใช่ ใช่
พี่นายิกาก็คือไปตรงนู้นตรงนี้อยู่แล้ว ก็รู้อยู่แล้วว่าบ้านนั้นมีวัต
ใช่
วัตถุดิบอันนี้
ใช่ใช่
บ้านนี้มีวัตถุดิบตัวนี้
ใช่ใช่
นะ เราก็สั่งเลย ก็คือให้ในชาวบ้านใน
ใช่
ในหมู่บ้านเนี่ยมีรายได้ด้วย
ค่ะ มีรายได้ด้วย
ว่าเก็บตรงนี้มาส่งหนู เก็บตรงนี้มาส่งหนู
ค่ะ ใช่
อ่า
ใช่
ก็คือหลาย ๆ หลาย ๆ บ้านก็จะได้มีรายได้จาก
ใช่
เอ่ อ กิจกรรมตรงนี้ของเราด้วยอืม
ใช่ เขาเอามาส่งนี่ก็คือเราตกลงกันไว้ว่า
อืม
ต้องล้างให้
เออ
ต้องปอกให้พี่ด้วย
เออ อา ๆ นั่นคือวิธีการที่เราสั่ง
นะคะต้องปอกให้พี่ด้วยแล้วก็ชั่งมาให้เสร็จ
อืม อืม
มาถึงก็เขาก็มากอง ๆ ๆ ไว้
อา
อาที่บ้าน
อ๋อ
นะคะ
อ๋อ
ใช่ ทั้ง ทั้ง ทั้งหมดอะมี สิบหก อย่าง
อา
อา
การจะ วัตถุดิบแต่ละอย่างที่มารวมกันเนี่ย เราต้องทำการ อ่า วัด การชั่ง การตวง
ใช่
เท่า
ใช่
ๆ กันทุกๆครั้ง
เท่า ๆกันทุก ๆ ครั้ง
ในการทำน้ำพริกแกงแต่ละครั้ง
ใช่
ไม่มีการที่จะประมาณ ไม่มีการที่จะกะ
ไม่มี ไม่กะ ต้องชั่งทุกครั้ง ต้องชั่งให้เป๊ะเท่ากันหมดเลย
ต้อง ว่าแล้วว่าทำไมรสชาติของการทำน้ำพริกแกงทุกครั้งนะครับคุณผู้ชมครับ
นะคะ
ไม่เคยผิดเพี้ยนเลย
ไม่เพี้ยนนะคะ รสชาติจะไม่เพี้ยน
อร่อยเออ อร่อย
ถึงยังไงก็เหมือนเดิม เพราะว่าเราชั่งตวงวัด
อืม อืมเป๊ะเลยนะครับ
นะคะ เป๊ะเลยนะคะ
ราคา ต่อไปนี้ถึงราคาแล้ว
ราคา ราคาพี่จะ
แพงไหม?
พี่จะขายกิโลละ สองร้อยห้าสิบ
อืม
นะคะ ของพี่ถ้า ก็ ก็ยินดีซื้อนะ สองร้อยห้าสิบ อะ มันก็แพงกว่าตลาดอยู่แล้วตลาดมันไม่
แพงกว่าแต่ว่า
ไม่ถึงนะคะน้ำพริกตลาดไม่ถึง
อา ไม่ถึง
แต่ของเรามันคุณภาพ มันเน้น ๆ สมุนไพร
เออ
แน่นมาก
สิบหก ชนิด
สิบหก ชนิด
แล้วกะปินี่ก็อย่างดี
อย่างดีค่ะอย่างดี
แล้วเราบอกเลยว่า ตลาดที่คุณกินอะนะ แล้วเรากล้าท้าให้ลองเนี่ย อย่างเงี้ย
<chuckles>
น้ำพริกของคุณนายิกาเนี่ย By นายิกาเนี่ย
ค่ะ
เราเราท้าให้ลองเลย
ค่ะ ค่ะ
นะ เราท้าให้ลองว่า คือเราไม่ได้ไปดูถูกหรือไป ไป ไปอะไรใครนะ แต่เรา เราเราให้ลิ้นของแต่ละคนเนี่ยมากินดูว่า
ค่ะ
ทำไมราคาถึงต่างกัน
ค่ะ
เพราะ หนึ่ง อะ วัตถุดิบที่เราใส่ลงไปเนี่ย สิบหก ชนิดนะครับเราไม่รู้นะครับว่า
ค่ะสิบหกชนิดค่ะ
เอ่อ น้ำพริกแกงของแต่ละเจ้าเนี่ย เขาใส่วัตถุดิบแต่ละ แต่ละอย่างเนี่ยลงไปในน้ำพริกแกงเนี่ย
ค่ะ
กี่ชนิดนะครับ
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ย สิบหกชนิดแล้วชั่งตวงวัดเป๊ะ
สิบหกชนิด ชั่งตวงวัดค่ะแล้วก็เน้นเน้นสะอาด
นะครับเป๊ะแล้วก็น้ำ เน้นสะอาดถูกหลักอนามัย
เน้นสะอาด
แล้วก็กะปิต้องอย่างดีด้วยอะราคาครับ
ค่ะกะปิต้องอย่างดี ราคา
หนึ่ง กิโล
หนึ่ง กิโล สองร้อยห้าสิบ แต่พี่อะส่วนมากอะ คนเขาจะสั่งแค่ครึ่งกิโล พี่จะทำแค่ครึ่งกิโลคือ
อืม กำลังดี
ร้อยสามสิบ
กำลังดี
เขาบอกมันไม่นานเกินไปกินแป๊บเดียวเดี๋ยวก็สั่งใหม่
ใช่ ใช่ ถ้าไม่
พี่ก็เลยทำกระปุกละ ร้อยสามสิบ
อา
นะคะ ส่วนแพ็กเกจนี่ก็แตกต่างกันไปนะคะ
อา
อันนี้พี่ก็ อันนี้สั่งมา
ก็
แพ็กเกจนี่สั่งมา
อา
ก็แตกต่างกันไป
อา
นี่ก็คือ ร้อยสามสิบเหมือนกัน
ร้อยสามสิบเหมือนกัน
ก็ครึ่งกิโลนะคะ
ครึ่งกิโล
แพ็กเกจก็จะเป็นสีฟ้าสีอะไรแล้วแต่
ก็ ก็ไม่เป็นไร ก็คือน้ำหนักเนี่ยครึ่งกิโลอันนี้
ค่ะ น้ำหนักก็ครึ่งกิโล
อันนี้ก็ครึ่งกิโล อันนี้ก็ครึ่งกิโลเนี่ย
ค่ะ
เนี่ย
แต่ส่วนอันนี้
อันนี้อา
อันนี้ หนึ่งร้อย บาทสี่ขีด
หนึ่งร้อย บาทสี่ขีด
สำหรับคนที่
ก็คือ อืม
บางทีเขาบอกเขาอยู่คนเดียว
อา ไม่ ไม่ต้องสั่งเยอะ
อาเขาอยู่คนเดียว เขาสั่งไม่เยอะ
เดี๋ยวกินไม่ทัน
เดี๋ยวกินไม่ทัน เดี๋ยวหมดก็จะได้สั่งใหม่
อืม อือฮึ
อันนี้นะคะแพ็กเกจอันนี้
อือฮึ
ใส่อันนี้
อือฮึ
หนึ่ง หนึ่งร้อย บาท
ก็ สี่ขีด
ก็คือสี่ขีด
สี่ขีด หนึ่งร้อยบาท
นะคะ
อืม
ส่วนโลโก้
เออ
อ่า โลโก้นี่พี่จะออกแบบเอง
อืม
อ่า ออกแบบเอง
สวยนะ
สวย <chuckles>
สวยนะ โลโก้นี่นะ
ออกแบบเองนะคะ
ดูนะ ออกแบบเองนะครับ
ค่ะ
น้ำพริกแกงบ้านค่ายนะครับน้ำพริกแกงบ้านค่าย
อ่าบ้านค่ายใช่
บ้านค่ายก็คือเนี่ยที่เราอยู่เนี่ยคืออำเภอบ้านค่าย
ใช่ ค่ะ
น้ำพริกแกงบ้านค่าย by นายิกา ก็คือเนี่ยนะครับพี่นายิกานะฮะ
ค่ะ
แล้วก็เบอร์โทร
ค่ะ
ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สาม สี่ หก หก ห้า นะครับศูนย์
ค่ะ
แปด สี่ แปด หก สาม สี่ หก หก ห้า นะครับเบอร์นี้ต้องการที่จะทานน้ำพริกอร่อยๆ
ค่ะ
น้ำพริกแกงนะ
ค่ะ
อร่อยๆก็ by พี่นายิกานะฮะ ศูนย์ แปดสี่
ค่ะ
แปด หก สาม สี่ หก หก ห้า นะครับ เนี่ยนะ
ใช่ค่ะ
สวยนะฮะ
ค่ะ
สวยนะฮะ
ค่ะ
เนี่ยดูดิ
สวย <chuckles>
ใครที่ยังอยู่ไกลๆหรือต้องการทานนะ
สวย
เราส่งไหม
เอ่อ ในเขตบ้านค่ายพี่ส่ง
วิ่งส่งเลย
วิ่งส่งค่ะแต่ต่างจังหวัดก็มี
อืม
ที่มีสั่งไปก็กำแพงเพชร โคราช สระแก้ว ที่พี่สะ พี่ส่งไปนะคะ
ก็ที่จริงก็ส่งเกือบ
เขาเขายินดีเสียค่าส่ง
อ๋อ
อ่า เขายินดีตกลงกันก่อนตามน้ำหนักค่ะ
ตามน้ำหนักที่เราส่ง คือเรา คุณสั่งมากี่กิโล
ใช
ก็คือที่ไปรษณีย์เนี่ยเขาจะคิดน้ำหนักมาเท่าไหร่
่
คุณก็น้ำหนักตามนั้นเลยคุณก็เสียค่าส่งเอง
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ โอเค
เขาเสีย เขายินดีเสียค่าส่ง
ก็ อืม
นะคะก็มีต่างจังหวัด
เราก็คิดแค่ค่าน้ำพริก
อ่า ใช่
อืม ตามตามนั้น
นะคะ
เพราะว่า
ที่ต่างจังหวัดที่เขาสั่งก็คือคน คนระยองเนี่ยไปอยู่ อย่างเช่นกำแพงเพชรเนี่ย
อืม อืม
คนระยองไปอยู่ที่นั่น
อ๋อ
พอเขารู้ เขาดูในเฟซพี่เคย เอ่อ โพสต์ไปในเพจข่าวสารอำเภอบ้านค่าย
ครับ
นะคะ พี่โพสต์ไป พอเขาเห็นเขาก็สั่ง
อืม
อ่า เขาสั่ง
ก็ถ้าคุณผู้ชมนะครับที่ชมอยู่นะครับ แล้วก็ไม่ใช่คนระยองก็แล้วแต่นะครับ
ค่ะ
แต่อยากทานน้ำพริก เอ่อ บ้านค่าย น้ำพริกแกงบ้านค่าย by นายิกานะครับ
ค่ะ ค่ะ
ลองนะฮะว่าน้ำพริกบ้านค่าย น้ำพริกแกงบ้านค่าย by นายิกาเนี่ย รสชาติจัดจ้านขนาดไหนนะฮะ ลองได้นะครับ
ลองได้นะคะ
ติดต่อมาทางเพจเรานะฮะกลุ่มข่าวสารอำเภอบ้านค่าย
ค่ะ
เพจข่าวสารอำเภอบ้านค่าย
ได้เลยดู
ตามเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร
ค่ะ
เดี๋ยวผมย้ำเบอร์โทรอีกทีหนึ่ง ศูนย์ แปด สี่ นะฮะ แปด หก สาม สี่ หก หก ห้า นะฮะ
ใช่ค่ะ
ดูย้อนหลังได้นะฮะกรอย้อนหลังดูได้นะฮะเบอร์โทรนะครับเนาะ
ดูย้อนหลัง ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราจะส่งไปเนี่ย เราจะคิดค่าส่งตามน้ำหนักนะ ส่ง ห้า โล สิบ โล มันก็จะที่ไปรษณีย์เนี่ย
ค่ะ
เขาจะคิดตามน้ำหนักนะครับ
ใช่
คุณก็จะเสียค่าส่งตามน้ำหนักนะ
ค่ะ
เราจะคิดแค่น้ำพริกนะ
ค่ะ
ส่วนค่าส่งอ่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะให้ไปรษณีย์คิดน้ำหนักว่าน้ำหนักเท่าไหร่ คุณก็ออกค่าส่งนะครับ
อันนี้ไม่มี ไม่มีสารกันบูดนะแต่น้ำพริกพี่เนี่ย
อ๋อเออ
พี่เคยขายให้ เอ่อ พี่จรูนคนที่บ้านค่าย เขาบอกเขาจะเอาไปให้คนงานที่อยู่บนเขา
อืม
คนงานเขาตัดยางอยู่บนเขา
ครับ
เขาบอกว่าเขาไม่มีตู้เย็น บนเขาเนี่ยไม่มีตู้เย็น เขาบอกเขาเอาไปไว้ประมาณเจ็ดวัน
อืม
เปิดดู เปิดดมก็ยังหอม ไม่เสีย
เจ็ด วันก็หนึ่ง
ค่ะแต่ไม่มีสารกันบูดนะ
อาทิตย์
แต่ไม่เสีย
ไม่ได้ใส่สารกันบูดการันตีบ
ไม่ได้ใส่
ไอ้นี่เลย
ค่ะ
รับรองเลย
ไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้ใส่ แล้วก็หนึ่ง
ค่ะ
อาทิตย์คือเจ็ดวัน
หนึ่งอาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์ อยู่ได้ถึง หนึ่ง อาทิตย์เลยอันนี้เขาบอกมา
หนึ่ง อาทิตย์เจ็ดวันก็คือหนึ่งอาทิตย์
ค่ะ
มาเปิดดูก็ยังหอมยังไม่มีราไม่มีอะไร
อา ก็ยังหอม
ไม่เสีย
ค่ะไม่เสีย
อยู่บนเขาไม่เป็นไร
ค่ะ อันนี้ก็
อืม แล้วก็ไม่ได้ใส่สารกันบูด
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่สารกันบูดอะไรทั้งสิ้นนะคะ
อืม ครับพี่อืม
น้ำพริกล้วน ๆ สมุนไพรล้วน ๆนะคะ
อืมนี่แหละนะครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งหลายคนถามพี่
ครับ
เอาเวลาที่ไหน
อา อืม
เอาเวลาที่ไหน
นั่นดิ
ปกติเนี่ยพี่เป็นนน คนนอนหัวค่ำเนาะ พอตี สี่ ปุ๊บเนี่ยพี่ก็จะตื่นแล้ว
อืม
อืม เราก็คิด อืม ระหว่างที่เรา มันยังไม่เช้าเนาะ พี่จะทำอะไรเนาะ
อืม
พี่ก็เนี่ยมาทำน้ำพริกแกงเนี่ยมันเหมาะเลย พี่จะทำเครื่องตั้งแต่ตี สี่ ยันสว่างเลย
ทำเครื่องนี่คือทำไง?
หมายถึงหั่น หั่น
อ๋อ
หั่น
นั่งหั่นวัตถุดิบ
หั่นอ่า ล้างเสร็จ หั่นเสร็จ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็ทำเอง
อา อะฮะ
ทำเองหมดเลยจนถึงสว่าง พอเราเปิดร้านปุ๊บเนี่ยเราจะไม่ทำเลย เพราะว่าเราอยู่กับเส้นผม เราจะไม่ เราจะไม่มาทำมั่วพวกนี้
อ๋อเราใช้เวลาตั้งแต่ตื่น
อา
คือประมาณตีสะ ตีสี่ถึง
ตีสี่
ถึง ถึงเช้าอะนะ
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้เราจะหั่นเตรียมอุป เอ่อเตรียมวัตถุดิบ
อาเตรียม เตรียมไว้
หลังหลังจากเช้าแล้วเรา เราก็จะ
อาพอเปิดร้านแล้วพี่จะไม่ ไม่ยุ่งกับอาจะไม่ยุ่งแล้ว
จะไม่ยุ่งแล้วไม่ยุ่งแล้ว
เพราะว่า
ตรงนี้เราก็จะทำเป็นเรื่องของ
ใช่
เอ่อ เสริมสวย
ใช่
ตัดผมแทน
และอีกอย่างหนึ่งในเรื่องของโรงเรือน
อือฮึ
โรงเรือนของการทำน้ำพริกเนี่ย
ครับ
คือน้องเนี่ย น้องหนึ่ง
เออ
เนี่ย น้องชายเนี่ย
อา อะฮะ
ก็จะให้เข้ามาทำอยู่ในโคกหนองนา
อา
นะคะ
อันนี้ได้ข่าวมา
อ่า ได้ข่าวมาแล้วใช่ไหมว่า
ยังไงครับคือ
น้องเขาจะเตรียมโรงเรือนที่สะอาด คือมันต้องอยู่ในที่สะอาด
อืม เออ ใช่พี่อันนี้สำคัญนะ
ต้องอยู่ในที่สะอาดใช่
น้ำพริกเราสะอาดวัตถุดิบสะอาด
ใช่
เราก็ต้องการโรงเรือน หรือ
ใช่
แหล่งที่เราขายสินค้า ผลิตสินค้าที่สะอาดเหมือนกัน
ใช่ถูกต้อง ก็อาจจะเข้ามาช่วงเช้า
ตรงเนี้ย
เดี๋ยวรอ
เออ
รอ รอให้น้องทำ เพราะว่าเตรียมอุปกรณ์ไว้แล้ว
อืม
พวก เอ่อ เหล็ก พวกไม้ พวกปูน
อืม
น้อง น้องเตรียมไว้หมด
อืม
แต่ว่ารอ รอช่าง รอน้องชายอีกคนหนึ่งมาทำให้
อ๋อ อุ๊ย ที่นี่ดีนะพี่นะ
ค่ะ
ถ้ามองไปรอบ
อยากให้เห็นจังเลยเนาะ
ๆเนี่ย อ อา
น่ะ อยากให้เห็นนะคะ โรงเรือนพี่นายิกาจะอยู่ด้านนู้นนะคะ
เนี่ย นู่นน่ะ นะ
อ่า อยู่ด้านนู้นจะสร้างโรงเรือน
ด้านนู้นนะเห็นไหม นู่นนะ
น้ำพริกนะคะ
นู่นน่ะนะ นู่นนะ เห็นไหมหลังคาแดง
ใช่ค่ะใช่
ๆ ตรงนู้นนะ
ใช่ค่ะ
นู่นน่ะ แล้วบรรยากาศโอ้โฮสุด
บบริเวณนั้นเลยนะคะ
ๆเลยอะแล้วไปคิดดูมีแต่แบบสายลม
ค่ะ
แล้วก็มันโล่งอะ
<chuckles>
มัน มัน มันโล่งมัน
ใช่ค่ะ อันนั้นจะเป็น เอ่อ คุยกันไว้กับน้องว่าเราจะต้องทำโรงเรือน
อืม
ที่ ที่สะอาด แล้วก็ไม่มีฝุ่น ไม่มีควัน
เออ มันไม่มี มัน มันอยู่กับธรรมชาติอะ
อ่าไม่มี
มีแต่ต้นไม้เนี่ย
อันนี้นะคะลองดูนะคะ ให้ดูนะคะ
เออ เนี่ย
อันนั้นน้องชายนะคะ กำลังเดิน
เออ เออ
นะคะ เจ้าของโคกหนองนาโมเดลนะคะ
อืม ตอนนี้ก็เดินใส่ปุ๋ยต้นไม้
อ่าก็ เดินใส่ปุ๋ยดูแลเองทั้งหมดค่ะ
อืม
ในพื้นที่
คุณอะไรนะ?
เอ่อ หนึ่งค่ะ
คุณหนึ่งเนาะ
คุณหนึ่งค่ะ
อา
แกทำงานธนาคาร
อืม
นะคะ เป็นผู้จัดการธนาคาร เอ่อแกก็สนับสนุนเนาะให้
อืม
เอ่อ มาทำโรงเรือนในนี้นะคะ
อา อ๋อ ครับ
อ่ เพราะว่ามันมันปลอด ปลอดสารปลอดควันปลอดมลพิษทั้งหลาย
ปลอด อา เออปลอดมลพิษ
ใช่
หายใจ หายใจโล่งมากเลยพี่
โล่งมาก <chuckles>
มันมีแต่ต้นไม้อะ
พี่ชอบมากพี่เข้ามาทุกวันที่นี่นะคะ
เออมัน มันมีแต่ต้นไม้อะ ดูสิต้นกล้วย
อ่า
ต้นมะพร้าว ต้นขนุน
ใช่ใช่
ต้น ล อะไรเนี่ย ต้นเยอะแยะหมดอะ
ใช่ใช่ใช่นะคะ
โอ๊ยแจ๋วอะพี่ สุดยอดเลยอะ
นั่นนะคะแล้วก็จะทำเร็วๆนี้นะคะ
เนี่ย โอ้โฮ มีแต่ต้นไม้สุดยอดเลยอะแจ๋ว
นะคะ ค่ะ ใช่จะทำโรงเรือนที่นี่นะคะ
เออ อือฮึ
เร็วๆนี้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะแอดโย
อือฮึ ครับ
ก็น้ำพริกแกงเนี่ย
อา
ของพี่เนี่ยเอ่อท่านดรวัฒนาบันเทิงสุขท่านก็ได้ติดต่อให้พี่ไปลงตามงานต่างๆเนี่ยวันที่สิบแปดเนี่ยพี่ก็ต้องไปลงที่เอ่อสวนผสมทรัพย์
ด็อกเตอร์อา อ๋อ สวนผลไม้นู่นสิ
อ่าใช่พี่ก็เตรียมไว้เนี่ยพี่ทำเตรียมไว้
ตรง อา ทำแล้วใช่ไหม?
นะคะ ทำไว้แล้วค่ะ
อ๋อเตรียม
ทำไว้แล้วแต่ว่าไม่รู้จะพอหรือเปล่าก็แค่
ก็
ยี่สิบฝาโลเกือบสามสิบโลเหมือนกัน <chuckles>
เอาน่า ก็อย่างน้อยเราก็ไปร่วมงานแล้ว เราก็เตรียมวัตถุดิบแล้ว
ใช่เราไปร่วมงานแล้วแล้วพี่ก็จะไปทำข่าวด้วย
ไงท่าน
<chuckles>
ด็อกเตอร์ ใช่ไหม
ใช่ดรวัฒนานะคะ
เอ่อม ไม่ต้องเสียใจแล้วไงเราไปร่วมงานเราเตรียมวัตถุดิบแล้ว
อ่า แล้วก็ แล้วก็อีกอีก
วันที่ไรนะ?
วันที่สิบแปดมะรืนนี้ค่ะ
อ๋อ อีก สอง วัน
อ่าตั้งแต่แปดโมงถึงเที่ยงวันนะคะแปดโมงเช้าถึงเที่ยงวัน
อาเตรียมแล้ว เตรียมแล้วเตรียมแล้ว อ้าว ใครที่ต้องการทานน้ำพริกนะครับ
ใครที่ ต้องการนะคะ ค่ะ
น้ำพริกแกงบ้านค่าย
อ่า
By นายิกา
นะคะ ไป
สวนผสมทรัพย์นะครับ
สวนผสมทรัพย์ค่ะตั้งแต่แปดแปดโมงเช้าเป็นต้นไปจนถึงเที่ยง
อืม
อาจจะเลยบ่ายไปก็แล้วแต่แล้วแต่เขาจะมีคนมาดูงานนะคะ
เออ ตรงนั้นเออ แต่ถ้าไปช้าอาจจะอด <chuckles> ผมบอกไว้เลยนะ
ค่ะ นะนะเออใช่แล้วก็อีกงานหนึ่งก็คืองานสหกรณ์ท่านสหกรณ์การเกษตรบ้านค่ายในเดือนหน้าเดือนเมษา
เออ แล้วก็ที่ไหนอีก? สหกรณ์ไหน? สหกรณ์ตรงใกล้ ๆ โรงบาลบ้านค่ายนะ
ใช่อันนั้นต้องลงไปลงขายเหมือนกันเขาติดต่อมา
อ๋อ เนี่ย ๆเห็นไหม
ท่านทนายเรืองศักดิ์นะคะ
นี่แหละครับ คุณภาพ เขาเรียกว่าคุณภาพจะขายสินค้า
ค่ะ
ขายตัวเองครับ
ใช่
ถ้าเรา
ใช่
สินค้าเราดีคุณภาพ
ค่ะ
แล้วก็มีความสะอาด มีถูกหลักอนามัยต่าง ๆ เนี่ย
ค่ะ
คือ มันจะขายได้ในตัวเอง แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกว่า สิ่งดี ๆ ก็จะเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน
ค่ะ
เรื่อง เอ่อ การออกบูทต่าง ๆ นะครับนะครับ
ค่ะ
ไม่ว่าตรงนู้นตรงนี้ก็จะติดต่องานเราเข้ามานะครับ
ค่ะก็จะติดต่องานตอนนั้นก็เมื่อสองวันนี้ก็ที่สังฆฤกษ์พี่ก็ไม่มีของไป
อ๋อ
เพราะพี่ทำไม่ทันพี่ไม่ได้ไป
อืม นะครับ
นะคะก็เลยเดี๋ยวขอแก้ตัวนะคะท่านดรวัฒนาบันเทิงสุขนะคะ
ก็ อือฮึ นะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณท่านมากเลยเนี่ยก็ติดต่อให้ไปลงในที่ต่างๆเวลามีงานท่านก็จะให้ไปทุกงาน
อือฮึ อือฮึ
นะคะ <chuckles> ดม
โอ้โฮ
หิวข้าวเลยใช่ไหม
หิวแล้ว โอ้ <chuckles> พอพี่จบ <laughs>
มัน <chuckles> มันหอมมากใช่ไหม
โอ้โฮเออ
อ่านะคะ
อะ
นะคะท่านใดต้องการ
ก็ อืม
ลองชิมลิ้มลองนะคะน้ำพริกแกง by นายิกานี่
น้ำลายไหล
ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ
ครับ
ไม่แพงนะคะนะไม่แพงนะ
ไม่แพง ไม่แพง
หนึ่งร้อยบาทนี่ไม่แพงนะเนี่ย
โอ้โฮ วัตถุดิบ สิบหก ชนิดนะครับและสะอาด
อ่าเห็นไหม ใช่
นะครับ วัด เอ่อ เขาเรียกว่าบรรจุภัณฑ์ก็
ก็
สวยหรูเนี่ยนะ
พี่พี่กำลังหาบรรจุภัณฑ์ที่เหมาะกับกับพี่อะพี่ยังไม่ถูกใจเท่าไหร่
ก็ ก็ช่วงแรก ๆ เราอย่างงี้ไปก่อน
<chuckles> ใช
แล้วเดี๋ยว
่
เดี๋ยวเราจะพัฒนาพัฒนาให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ
ค่ะ อ่าพี่กำลังสั่งอยู่นะคะอาจจะเป็นแพ็กเกจที่สวยกว่านี้นะคะแต่แต่ตอนนี้ก็หลายคนก็ชอบนะได้กระปุกสวยๆด้วยนะ
อือฮึ อา เราต้องพัฒนาขึ้นไป อืม
เวลากินน้ำพริกหมดเขาบอกกระกระปุกพี่สวยมาก
อา <chuckles> เอาไปใช้อย่างอื่นได้อีกเนี่ย
ใช่ไปใช้อย่างอื่นได้อีกนะคะก็โอเคนะคะเอสโยก็ไม่มีอะไรมากจะฝากอะไรถึงการเลือกตั้งไหม
นะ อะฮะ ครับ อา ก็อันนี้
<chuckles>
เอาไว้เดี๋ยวคลิปต่อไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเออ
เอาหน่อย นะไม่ต้องนะไม่ต้องคุยถึงการเลือกตั้งนะ
เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาผสมผสาน <chuckles>
เออ
เอาไว้ เอาไว้อีกคลิปหนึ่งดีกว่านะเดี๋ยวเราตัดแล้วเดี๋ยวเราพูดกันอีกคลิปหนึ่งดีกว่าเนาะ
อืมโอเคนะคะ อีกคลิปหนึ่งนะคะก็
อันนี้ก็คือน้ำพริกก่อนนะครับ
น้ำพริกก่อนโอเค
แล้วก็เรื่องของ เดี๋ยวเราจะมาเปิด
อ่า
อ่า ตรงนี้เป็นอะไรนะ
ใช่
เขาเรียกอะไรนะ
โคกหนองนาโมเดล
ที่ โคกหนองนาโมเดลที่สถานที่ท่องเที่ยว
ค่ะ ตรงนี้ก็ตรงนี้ก็มีคนมาดูงานบ่อยๆนะคะจากต่างจังหวัดนะคะ
เออ เออ ฝากไว้ด้วยนะ
ก็จะมีคนมาดูงานเมื่อวันซืนนี้ก็มีคนมาดูงานเหมือนกันนะคะ
เออ แหล่งที่ว่ามาดูงาน
ใช
แล้วก็มาศึก
่
ทัศนศึกษาดูงาน
ใช่ค่ะ
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันที่ชักกะบก
มา ฝากไว้นะคะ ใครอยากมาถ่ายรูปเซลฟี่ตรงนี้ได้เลยนะคะไม่คิดเงินนะคะมาเที่ยวกันได้
อืม อืม
สถานที่สวยๆตอนเย็นๆนะคะ
มาเช็กอิน เช็กอิน
เช็คอินนะคะที่นี่ได้เลยนะคะโอเคนะคะ
เช็กอินกันได้เนาะ อะโอเค เราต้องลากันแล้วล่ะนะ
ก็ต้อง นะคะต้องขอขอบคุณนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้จนจบ
อืม นะ อืม นะ
นะคะ
ครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะ
แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับน้ำพริกนะครับ น้ำพริกแกงบ้านค่าย by นายิกาด้วยนะครับนะครับ
ค่ะ ค่ะ นะคะท่านใดต้องการย้ำเน้น
อืม
นะคะอีกครั้งหนึ่งติดต่อเข้ามาได้นะคะเบอร์โทรนะคะ
อืม
ศูนย์ แปด สี่ แปด หก สาม สี่ หก หก ห้านะคะเบอร์ตรงพี่นายิกาเลยนะคะ
ครับศูนย์แปด ใช่ครับ เนาะ
โอเคนะคะคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากนะคะ
โอเคครับ ครับ
นะคะต้องขอค่ะขอบคุณแอดโยด้วยนะคะขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
วันนี้ขอบคุณพี่นายิกาครับ ครับครับสวัสดีครับ สวัสดีครั บ